สวัสดีสีออนไลน์ภายสองหน้าทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมบอสจากช่อง Casey Chaos Party นั่นเอง หรือว่าช่อง C2P Indie นั่นเองครับ โย่มีสิ่งที่เรียกว่าตูตู้วางอยู่บนพื้นหน้าจอมืด ไม่น่าฉันกลัว เอ้ย เออไม่เอา อะไร อะไรเหี้ยน่ากลัวร้อน ไม่ได้หรือน่ากลัวจริงๆเลย โย่เธอเห็นหรือเปล่าว่าเธอคนนั้นมองมาที่เธอด้วยอ่ะ แล้วโคตรเจ๋งเลยอูฉันอิจฉามากเลยเนี่ย มึงไม่ต้องอิจฉากู เราไปดูเธอกำราบพวกคนไม่ดีกัน กูนี่แหละ18ตัว <laughs> เอารถเบรกก้า เฮ้ยเราช่วยดีกว่าเราช่วยดีกว่าเราอยากคิว ไม่โดนก่อนโอเคได้อยู่เต็มแบบไม่ต้องใช้อาหาร กูนี่ ขี้งกจริงๆเฮียโคตรเร็วเลยอันนี้มันกูเจอมึงแล้วเหรอ ไม่นะ ไม่นะ อ๋อไปเถอะวิ่ง วิ่ง มึงวิ่งเร็วนี่ไม่ได้เหรอ เอ้ยนี่อันนี้มันเดินอุ้ยเกือบโดนอีบ้าอีบ้าอีบ้าฮือจอ ฮือจอ บาจู รู้อะไร มันยังคงพ่นมาอยู่โอ้ อ้าว โอ้ไม่รู้ ไม่เอา อ้า ไอ้ อีเด็กนี่นี่โอเค โย่เธอเห็นนั้นหรือเปล่าอ่ะอันใดพึ่งที่จะ จับฉันนะจับหน้าเขาจันเขาจับหน้าฉันน่ะ ฉันจะไม่จับไอ้ฉันจะไม่ล้างหน้าของฉันอีกเลย แหมเธอนี่โชคไม่ดีเลยนะโอ้โหกูโชคดีสุดๆกูบอกเลยว่ากูโชคดีสุดๆโย่ไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวพวกเราจะได้เจอกันอีกแน่ๆอ่ะ เอออย่าได้เจอกูอีกนะลูกถ้าเกิดอยากมีชีวิตรอดอยู่นั่นแหละ โย่หน้ามืดอีกแล้วหน้ามืดอีกแล้วโอ้ my god ฉันจะเจอเธออีกแล้ว ใช่แล้ว หน้านี่ไง หน้ามืดอย่างนี้เป็นทุกที คือเธอ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ เฮลมี่ช่วยด้วย อ้าว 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 กูต้องไปว่าไหนนะ อ้าว ไปไหนกูต้องไปไหนโอ้ถึงแล้วทางใหญ่โอ้ย ไปไหนกูต้องไปไหนโอเค โอเค เออ ได้อยู่ ง่ายๆแล้ว ง่ายๆแล้ว เออทางตันไป <laughs> ชิบหาย อ๋อ อ๋อไม่ได้ เสียงมันมีก้อนมาจากที่นั่น อ้าวเธอตกลงมา ใช่ไหม เธอโอเคหรือเปล่า นี่ลุกขึ้น อีดอกเสียงกูเป็นที่อะไร คิดเหรอฮะเด็กน้อย ฮะ เป็นชื่อที่เจ๋งดีนี่อ้าวเฮียเสียงเปลี่ยนเฉยเลย ฉัน ชื่อ ว่า อ๋อไม่อ๋ออยู่ที่ถังขยะ อยู่ที่ถังขยะดูเหมือนว่าจะมี training dummy ปกติเธออยากจะต่อยมันไหมใช่เธอต่อยที่หน้าอย่างเต็มแรงรู้สึกดี พอไปก็ตกใจมากอุ้ยน่ากลัวจังเลยไอ้โง่แกคิดว่าแกจะทำลายฉันได้อีกกันเหรอ ฉันคือผีที่อยู่ใน หุ่น ญาติของฉันเคยอยู่ที่ หุ่น เหมือนกันจนกระทั่ง แกมา ไม่ใช่แค่การกระทำของแกนะที่ทำให้พวกเขาต้องออกจากบ้านไป อะไรเนี่ย แต่ตอนนี้เพื่อนบ้านทั้งหมดของฉันหายไปหมดเลย น่าผิดหวังน่าผิดหวังน่าผิดหวังฉันแปลถูกป่าวะ เธอคือคนที่แย่ที่สุดที่จะเคยเห็นมาเลย ฉันไม่เคยโกรธขนาดนี้มาก่อนอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ อะไรกันนะ นี่ความรู้สึกนี้ ยูเลกายูเลกายูเลกาไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย แต่กูไม่ดีใจกับมึง ลาก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าเธอมาที่นี่สินะ มีอะไรจ๊ะ สวัสดีสี่ออนไลน์หนุ่มมาแล้วจ้า หนุ่มมาแล้วจ้าโอ้เสียงเป็นอะไร เจ็ด ดวงวิญญาณมนุษย์ทั้งเจ็ด ด้วยพลังของมนุษย์ทั้งเจ็ดนั้นพระราชาของเรา พระราชาเอสโกดีมา จะเป็นพระเจ้าไม่เป็นพระเจ้าไม่ให้เป็นโอ้ยแทงมาจะโอ้ยย แทงมาเลยจ้า yes อันใด ฉันจะช่วยเธอผู้เองโย่ นายทำได้อันใดอยู่นั่งเธอเลย <gasps> เดี๋ยวนะ เธอสู้กับใครนะอ๋อ เฮ้ย โย อันใดบอกว่าให้อยู่ให้ห่างจากเธออ่ะ เขาบอกว่าเธอทำร้ายทุกคนเลย แต่ว่าโยนั่นไม่จริงใช่ไหม โย ไม่ตอบฉันหน่อยเหรออะไรนะ โอ้โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าโอ้หัวใจฉันแทบออกมาจากอกเลย อันตรายควรทำยังไงหนีไงสัตว์ <laughs> โย พวกเธอควรหยุดสิ่งที่เธอทำอย่างนี้นะ เพราะว่าเธอไม่อยากทำร้ายใครสักคนหรอก เธอน่ะ เพราะว่าเธอจะต้องผ่านฉันไปก่อน อ่ะแล้วก็ อินขวางทาง in my way ขวางทางว่ะ เอ้ย มาวะ ยังไงก็ต้องทำฮะ เออ <gasps> ไม่อันได้เธอจะเจ็บ ฮะ เจ็บเหรอ ไม่เห็นอะไรนี่ ครั้งหน้านะโปรดไอ้ครั้งหน้านะฟังสิ่งที่ฉันบอกด้วยนะ แล้วก็ สิ่งที่ฉันบอกด้วยนะ โอเค อันได้จัน ฉันจะดูแลเรื่องนี้เอง เออเป็นอันใดเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอเอาไปที่นี่ซะ เออ <laughs> นี่มันไม่ใช่ นี่มันไม่มีอะไร แต่ว่านะ แค่ฮิตเดียว โดนครั้งเดียว ฉันก็ แม่งเอ้ย ปอไปรัต อัลฟี่เอสโก ถึงอย่างนั้นก็ตามฉัน ฉันล้มเหลวให้กับแก ไม่ ร่างกายฉัน รู้สึกว่า มันจะแตกเป็นสิ่งเสี่ยง รู้สึกว่า มันจะแตกเป็นล้านชิ้น แต่ว่า ลึกๆลึกๆข้างในวิญญาณของฉัน มีบางอย่าง burning อย่างที่ฉันอธิบายไม่ถูก burning burn ความรู้สึกที่ burning มันทำให้ฉันไม่ตาย นี่มันไม่ใช่เรื่องของปีศาจอีกแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ถ้าเกิดเธอผ่านฉันไปแล้วก็เธอจะต้องทำลายพวกเขากันหมดใช่ไหมล่ะ ปีศาจมนุษย์และทุกคน ทุกคนไอ้ความหวังของทุกคนความฝันของทุกคน ฉันไม่ปล่อยให้เธอทำแบบนั้นแน่ๆโอ้โหนี่กูเป็นตัวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้ทุกคนนั้นในโลกนี้ ฉันรู้สึก ว่าหัวใจของเขาเต้นกันเป็นหนึ่งเดียวเออพระเอกสัตว์ และพวกเราก็มีเป้าหมายเพียงอย่างเดียว ก็คือกำจัดแก มนุษย์ ไม่ว่าแกจะเป็นใคร ฉัน อันได้ จะทำลายแกอ้าวโหอินสัตว์ <laughs> ทำไมอินขนาดนี้ เวลาโอ้โหมันก็ ว้าวร่างใหม่ มาเด้ งั้นเธอก็ต้องพยายามอีกนิดหนึ่งแล้วล่ะนะ นางเอกปรากฏตัวนางเอกหรือพระเอกวะฮีโร่ไลน์ ไป อย่าได้สนแล้วต่อย เออ เออ เออก็ได้เอ้ย มาดิอุ้ยโรตีเป็นพันเลยเหรอ กูไปตีเป็นพันตอนไหนเนี่ย โอ้ยพลาดพลาดพลาดไม่ได้ เอ้ยเอ้ย เออ เออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโอ้ยเอ้ยยังรอดโอเคผมรอดแล้ว ตีต่อ เอ้ยร้อยตีนทองมาดิตีนทอง ว้าหูว้าหูว้าหูว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะโจหลบได้หมดเป็นไงล่ะ ผลจากการเล่นโชโฮมานานเป็นไงล่ะมึง <laughs> แกดูถูกพลังของโชโฮมากไปเอ้ยน้อยไป เอ้ยมากไปสิ <laughs> เอ้ยอ้าวไม่ได้ตีนทองเหรอ มันนะ เอ้ยได้อยู่ เออเตะไป เอ้ยก็ได้อยู่ เล่นไฟในไอฟังคินมาเยอะ เออได้อยู่ อ้าวไม่ตีนทองหวะเมื่อกี้กดต้องทองทองต้องสองอัน โอ๊ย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 เจ็บเจ็บโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแรงจัง โอ้ยโอ้ยเจ็บมาก เอ้ยทำไมไม่ตีนทองเมื่อกี้มันกดได้สองอันเลยนะ โอ๊ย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 เริ่มไม่ไหววะเริ่มไม่ไหววะ โอ้ยเริ่มเจ็บ กินก่อนกินก่อน เออ เออ เอ้ยเดี๋ยวกูรอดได้ไงเนี่ย ไอ้ตีนทองตีนทองพลังตีนทองเป็นไงล่ะมึง เออ เออมาดิ ทำไมตีนทองไม่ได้ เออ เออ โอ้ อุ้ยเดี๋ยวเยอะมาก เออนี่แหละคือความเร้าใจที่รอคอย ความเร้าใจที่รอคอย โอ้โอ้ โอ้โอ้มาเดี๋ยวมันเยอะไปไหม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  โอ้ โอ้เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเกือบตายอีบ้า กินไปก่อน ไม่ถนัดเลยไม่ถนัดเลยไม่ถนัดเลยมันเมามากมันเมามากเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย เออเอาไป ยังใกล้ตายแล้วอีกนิดนึง เออ เอามานะเดี๋ยวเลือดเหลือหนึ่ง แก ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันจะไม่ตายกูเล่นโซโฮมาเยอะขนาดนี้กูจะตายไม่ได้ เอออ้าวเฮียเผลอกินอีกอันนึง ชิด here we go again เออ โอ้ย เออได้อยู่ เออมาว่ะ เออแม่งเอ้ย พลังขนาดนั้น ยังไม่พอยังกันเหรอ เออ ถ้าเกิดแก คิดว่าฉันจะไม่หวังแล้วแกคิดผิด เพราะว่าฉัน มีเพื่อนของฉันข้างรักฉันยังไงล่ะ เอลฟี่บอกฉันว่า เธอมองฉันสู้กับเธออยู่ แต่ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปเธอจะพาทุกคนหลบหนี แล้วเธอก็จะเรียกแอสกอร์ให้ดูดวิญญาณทั้งหมด นะแต่ชนะแล้ว เอ้ยผู้ร้ายสมบูรณ์แบบ กูเนี่ย เหลือ40ตัวโอ้40ตัว เออ อู้เดี๋ยว ซุนเดอร์เพน เออ81อุ้ยเดี๋ยวแต่ว่าฉันยังไม่ได้ทำ เธอ อยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ นั่นหมายความว่าฉันอันใดเธอ อันใดพวกเราจะแก้แค้นให้เธอเอง ทำได้ก็ลองดู อะไรเนี่ยโอ้ เดี๋ยว800นี่มัน สุดยอด damage นี่มัน900โอ้ไม่มีใครทำร้ายกูได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ เราขออนุญาตไปชั้น1 2 3ไปชั้น2 โอเค ทีนี้จะ ไม่เป็นไรเราไปด้านชั้นสองด้านขวาก็ได้ หวังว่าทางคงไม่ปิดเหมือนครั้งที่ เข้า แมงมุมอ่ะฮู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  เธอหญิงเธอได้ยินเสียงที่เขาพูดกันบ้างหรือเปล่า พวกเขาพูดว่า มนุษย์ที่ใส่เสื้อลายทางจะมาที่นี่ ฉันได้ยินว่าเขาเกลียดแมงมุมมากๆเสียงเป็นอะไร ฉันได้ยินว่าเขาเกลียดทุกคนเลย ว้าว ฉันได้ยินว่าพวกเขา ชอบฉีกขาเล่นอู้ อู้ ฉันได้ยินว่า พวกเขามีรสชาติที่น่ารังเกียจ น่าสงสารเลยนะ แต่ว่าเธออย่างเธอนะไม่ควรที่จะถูกกินอ๋อใช่ ไอ้ส่วนผสมเน่าๆอย่างนี้เนี่ยควรที่จะถูกทิ้ง มึงว่ากูกันไปแล้ว ตาย พัน เอาไปไม่ได้ มันมาทำไม รู้สึกผิดดิไปเลยรู้สึก คุณชนะคุณได้300 EXP 0 gold Domination เย้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe